มีคนอาบให้ ข้าวก็จะมีคนป้อน อีแม่ไม่อยู่ ยายป้อนก็ไม่กิน ต้องรอแม่ หือ เป็นหมาประเภทไหนวะหนู ฮะ ฮะ น้ำก็ต้องอาบให้ ดูที่เป็นอย่างตัวเขาอาบดิ้นในกะละมังนี่ไม่เอาเลย หือ รอคนใช้อาบให้เหรอลูก ฮะ หัวชักขาวแล้วลูกอะ ฮะ ข้าวก็ต้องรออีแม่ป้อน เป็นอย่างคนเขาวางกะละมังก็กินกันเกลี้ยงเลย พันธุ์อื่น ตัวอื่นนี่ไม่เอา รออีแม่ หือ เป็นคนแบบไหนวะ หือ เลี้ยงกันจนตายอย่างเนี้ย ข้าวก็กินไม่เป็น ต้องป้อนทีหลัง เอาช้อนป้อนไหมลูก เอาไหม เอาช้อนป้อนให้หนู เอาไหม ช้อนป้อนเอาไหม น้ำก็ต้องรอคนนั้นคนนี้อาบ เป็นคนเขาลงกะละมัง นี่ลงแล้วไม่ทำไมเลย นั่งเฉย เต่าเขาให้เมื่อวานนี้ วันนี้เอาลงน้ำแล้ว เออ คนส่งเต่าก็ดีที่สุดเลย ยังไม่ทันจะนั่นเลย เพราะขาดส่ง เพราะขาดส่ง ปู่เต่า ย่าเต่ายังไม่ได้งัดออกมา ยายยกไม่ไหว นั่นเขาขายแล้วตัวแล้วไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหม เขาก็ส่งมาให้ลูก หือ เขารักหนูรู้ไหม หือ เขาส่งเต่ามาให้เรื่อยเลย เป็นเงินก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะลูกเอ้ย หือ ให้เขาขายดีๆ นะ ปีใหม่เนี่ย ให้เขาขายดีๆ รุ่งเรือง เศรษฐกิจขอให้ก้าวหน้านะ เขาส่งมาให้ลีโอทั้งนั้น ดูสิหน้าตาดำปะหลอเลย เต่าก็เห็นไหม เขารักลีโอ เขาก็ส่งมาให้ลีโอ ลีโอก็ชอบคาบลงน้ำ หือ รู้จักเท่า เป็นเงินก็ไม่รู้จักเท่า ไม่รู้เท่าไหร่เลยน่ะ ก็ส่งมาให้น่ะ เห็นไหม เขารักหนูลูก อ้าว วันหลังยายจะส่งลีโอไปช่วยเขาคาบเต่าขายนะ มันก็น่ารัก ใครว่าอะไรมันก็ดีไปอย่าง ไม่เถียง ตาปิ๊บปิ๊บ เราก็สงสารอยู่ ทำหน้าเนี่ย เออ ไม่มีเถียง ไม่มีอะไร เพราะว่ามันพูดไม่ได้ มันก็เลยไม่เถียง ถ้าพูดไม่ได้ ยายโดนแล้ว มันว่าแล้ว หือ นอนดีๆ ลูกนะ เนี่ย แต่ยายก็รักลูก ยกแขนไม่ขึ้นเลยแม่ นอนไปลูกดีๆ